อันนี้เป็นเส้นเล็กรวมพิเศษนะคะ ร้าน Nai Tor Rungsit นะคะ ร้าน Nai Tor Rungsit เยี่ยมนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเขารสชาติดีมาก คุณตาสั่งเป็นเกาเหลา นะคะ น้องขวัญสั่งอะไร ข้าวเหมือนแม่นะคะเส้นเล็กรวมพิเศษ หลานก็สั่งเป็นเส้นเล็กเปล่าๆ มันร้อน เส้นกับเนื้ออย่างเดียวเส้นกับน้ำอย่างเดียวก็20
แบ่งใส่ถ้วยนะ
บาทนะคะลูกหลานสาวกิน2 ชาม เพราะอร่อยมาก